ครับ ต่อไปเป็นการถอดฝาสูบ นะครับ อันดับแรกก็ต้องเอาน้ำมันโซล่านะครับ ล้างหัวน็อตซะก่อน เอาน้ำมันโซล่าทาหัวน็อต ให้หัวน็อต สะอาดนะครับ นะ มองสี มองสีขันน็อตเอาน้ำมันโซล่าทาซะก่อนนะครับนี่ครับ ให้หัวน็อตสะอาดให้มัน ไขออกง่ายนะครับ นะครับน็อตตัวไหนสิขันออกเอา น้ำมันโซล่าทาซะก่อน นะ นี่ครับ สูตรใหม่นะครับเนี่ย นะครับสูตรสร้าง สร้างพื้นบ้าน นะครับ อ่า เอาบัดนี้อันดับแรกก่อนที่ ถอดฝาสูบนะครับ อันดับแรกให้เอาหม้อกรองอากาศออกซะก่อนนะครับ หันน็อตตัวนี้ออกนะครับ เพื่อว่าเอาออกเพื่อว่าบ่ให้มันเคี่ยงหมองทำงาน นะครับ เนี่ย ต่อมาก็ เอา ท่อส่งน้ำมันโซล่าออก นะครับ กล้องขยับไปเรื่อยให้มันเห็น เห็นบ่ ต้องเอาออก ฝาตัวนี้ ต้องเอาออกบ่เอาออกบ่ได้เพราะว่ามันสิ มันมีน็อตสองตัวอยู่ในนี่ เอาฝาตัวนี้ออกก่อน ให้มันเห็นมันคันน็อตออกเลยเนี่ย ขันน็อตสามตัวนี้ออก เอาฝาครอบออกมันค่อยจะขันน็อตฝาสูบได้ ขันน็อตออกแล้วเอาฝาสูบออก เอาฝาออก อ่าน ออกเลย <laughs> ฟงออกเลย เอา บ่เป็นหยังเอาไว้นี้ นี่น็อตอยู่สี่น็อต ไปข้างนั้นบัดนี้ เห็นบ่เห็นน็อตบ่ เฮ้ยน็อตตัวนี้เห็นบ่นี่ น็อตตัวนี้เคี่ยงเว้ย เคี่ยงท่อไอเสีย อืม เคี่ยงท่อไอเสีย ปกติเราต้องเอาท่อไอเสียออก เอาท่อไอเสียออกก่อน กุญแจมา ท่อไอเสียออกก่อน เอาตัวนี้ออกนะ สองน็อตเนี่ยต้องเอาออกเพราะว่ามันมายึดตัวนี้ เนี่ยมันค่าขายึดตัวนี้ ต้องเอาออกอยู่แล้ว ออกมาบัดนี้นั่นนั่นออกง่ายๆนึง เอาไว้นี้ น็อตตัวนี้ นี่ น็อตฝาสูบ นี่สี่น็อต แหวนด้วย อันนี้เป็นไง เห็นบ่ แหวนน้ำ เอา น็อตออกเมื่อแล้ววะเนี่ย ยังแต่ งัดตัวนี้ออก งัดฝาสูบออก เด้อ มาเด้อสิงัดให้เบิ่ง ติ่งบ่นั่น ติ่งแล้วนั่นเห็นบ่ อ่าเห็นบ่ น้ำออกแล้ว <laughs> น้ำไหลแล้ว บ่ได้ถ่ายน้ำออกเลยน้ำไหลแล้ว เห็นบ่ อ่า เรียบร้อย ฝาสูบออกมาเรียบร้อย เอาไว้นี่ก่อน ไว้นี่ก่อน บดวาล์วแบบสมัยใหม่ คือบ่มาจากพี่บ่เห็นคักบ่ เนี่ย ว่าว่าตัวนี้มันหัว
จุดแสงแดดนี่
ถูกแสงแดดบ่ ตัวนี้มันเที่ยงเที่ยงได้อยู่ เขาใกล้สิเห็นชัดบ่ เห็นชัดอยู่บ่ เป็นไง เอาเยอะหน่อย เอาเยอะหน่อยก่อน นั่นแหละเดี๋ยวตัวนี้หมุนก่อนให้มันตืดก่อน เอามือหมุนซะก่อนที่แรก ให้มันลื่นๆก่อน จึงค่อยเอา สว่านหมุน เนี่ยท่อนี้บ่เนี่ย เดี๋ยวเอาท่อนี้ เดี๋ยวใส่ กากเพชรก่อน ใกล้แท้
มันไก่มันหมันไก่มันต้องเห็นเห็น
อันดับแรกเอา ใส่ขั้วหมุนซะก่อน ให้มันลื่นซะก่อน ใส่ขั้วหมุนให้มันลื่นซะก่อน ค่อยเอา สว่านใส่ ตัวนี้ตัวนี้อีก ตัวนี้อีก เข้าไป พอละมั้งตัวทึ่ง ให้ตัวใต้ พอละมั้ง เอา ทำความสะอาดก่อนจึงค่อยตัด เอาบัดนี้มาเบิ่งวิธีประกอบบัดนี้ เอาตัวนี้ใส่ วิธีประกอบ ประกอบวาล์ว นะ คมลงนิดหน่อยแล้วก็ นะ เรียบร้อย นะเรียบร้อย ประกอบเรียบร้อย เอาเช็คเบิ่งว่ามันจะอยู่ข้างบ่ มันหยอดไว้จะรู้จัก เอาทดสอบบัดนี้ ทดสอบเอาน้ำมันเทใส่ ว่าบ่ ออกบ่ ออกบ่ตัวนี้ มีน้ำมันไหลออกบ่ ฮะ บ่เห็นเตะบ่ออกตัวนี่แสดงว่าบ่ออกเด้อนี่ แสดงว่าบ่ออกแสดงว่าอยู่แล้วนี่ตัวนี้ ตัวนี้อยู่แล้วนี่ อยู่แล้วนะ มันบ่ออกอยู่แล้ว อยู่แล้ว เอาตัวไม้บัดนี่ เอาท่อ นี่อีกบัดนี่ หาเบื้องตัวนี้บัดนี่ เบื้องตัวนี้ เบื้องตัวนี้ เห็นไหมอยู่ปะ น้ำมันออกปะ เนี่ย ซ่องนี่น้ำมันออกปะ ออกปะ
บ่
ฮะ
บ่เห็น
บ่ออกมันบ่ มันบ่ออกก็แสดงว่าอยู่แล้วเอา อยู่แล้วโอเคบัดนี่โอเค